สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤติพงค์ อยู่ชั้น ป.1 ครับ
บทที่ 15 สระเออ
เออ
เจอมะลิ
เจอมะลิ
ตาดูเบลอ
ตาดูเบลอ
เจอบิดา
เจอบิดา
ลิเกเผลอ
ลิเกเผลอ
เลอชาดี
เลอชาดี
มาดูเหรอ
มาดูเหรอ
ตาละเมอ
ตาละเมอ
เธอเตะงู
เธอเตะงู
ถือเฝอมา
ถือเฝอมา
ชีเจอผี
ชีเจอผี
เออเละเทะ
เออเละเทะ
ตามา ตาเมะเลอ
ตาเมะเลอ
แม่นละกะ เอดูเธอ
เอดูเธอ
แกะดูเลอ
แกะดูเลอ
เผลอตาโต
เผลอตาโต
โคเจอรา
โคเจอรา
หูเจอดี
หูเจอดี
กระเชอบุ
กระเชอบุ
โจละเมอ
โจละเมอ
เรอกาแฟ
เรอกาแฟ
แลเธอดู
แลเธอดู
ดูเอออ
ลือ เอ้ย
ดูเอออ
ดู
จี๊ตวยกั๋นลูก ขอเจอเธอ
ขอเจอเธอ
เกอแวะมา
เก เอ้ย เจอแวะ
เกอ
เกอแวะมา
เธอมีโบ
เธอมีโบ
เธอดูรึ เธอ
เธอ
มีลุ่มเพ เธอดูรึ
เธอดูรุ
เจออึโต
เจออึโต
ลือเกอดี
ลือเกอดี สวัสดีครับ